คุณป้าเป็นญาติของพระเจ้าหรือเปล่าครับ วันหนึ่งหนึ่งสัปดาห์ก่อนถึงวันฉลองคริสต์มาสของปีหนึ่ง สตรีคนหนึ่งไปซื้อของในร้านสรรพสินค้า มองผ่านกระจกเห็นเด็กชายคนหนึ่งแนบจมูกติดกับกระจกมองดูของในร้าน หน้าตามอมแมม เสื้อผ้าสกปรก เมื่อเลือกซื้อของแล้ว เธอก็เดินออกไปจูงมือเด็กคนนั้นเข้าร้านตรงไปห้องน้ำเพื่อล้างหน้าตา ถอดเสื้อผ้าเก่าออกแล้วสวมชุดใหม่ที่เธอเลือกซื้อมาให้ ใส่รองเท้าใหม่ให้ จากนั้นก็จูงมือเด็กออกจากร้าน บอกให้เด็กกลับบ้านกล่าวสำทับว่าสุขสันต์คริสต์มาสหนู เด็กรู้สึกแปลกใจจึงถามเธอว่าป้าเป็นพระเจ้าหรือครับ เปล่า ป้าไม่ได้เป็นพระเจ้า ป้าเป็นแค่ลูกของพระเจ้าเท่านั้น เธอตอบพลางยิ้มให้เด็ก ผมทราบว่าป้าต้องเป็นญาติของพระเจ้าแน่ๆเลย พูดแล้ว เด็กก็เดินกลับบ้านด้วยความสุข พระเยซูเจ้ามิได้บอกเราหรือว่าสิ่งใดๆที่เรากระทำต่อผู้ต่ำต้อยที่สุดคนใดคนหนึ่งก็กระทำต่อพระองค์เอง ญาติของพระองค์มีมากมายในโลก เขาผู้นั้นคือผู้ที่เห็นพระองค์ในตัวผู้ต่ำต้อย พระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng